สวัสดีค่ะเอ่อฝนตกทีไรนะคะ เรื่องงูนี่ตามมาตลอดเลย เหมือนเป็นเอ่อแขกไม่รับเชิญประจำฤดูเลยนะคะ
ใช่เลยครับ พอฝนตกความชื้นสูง งูก็ต้องหาที่แห้งๆหนีน้ำกัน อืม บางทีก็ใกล้บ้านเรามากๆเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นนะคะ ถึงข้อมูลสำคัญสำคัญจากบทความเตือนภัยงูกัดในหน้าฝน แล้วก็ข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจภาพรวมกันก่อน ทั้งเรื่องความเสี่ยง วิธีสังเกตงูพิษ งูไม่มีพิษ การป้องกัน และก็ที่สำคัญมากๆเลย คือการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีจริง ๆ กับข้อห้ามต่างๆ ครับ อันนี้จำเป็นมาก
ค่ะค่ะ แล้วสมมุติถ้าเกิดเจอเข้าจริง ๆ เนี่ย เรื่องใหญ่เลยคือมันมีพิษหรือเปล่า เราพอจะดูจากแผลกัดเบื้องต้นได้ไหมคะว่าต่างกันยังไง
พอจะสังเกตได้ในระดับหนึ่งครับ ถ้าเป็นงูไม่มีพิษเนี่ยเอ่อรอยกัดมักจะเป็นแค่รอยถลอก หรือเห็นเป็นรอยฟันซี่เล็ก ๆ เรียงกันเป็นแถว
อ๋อ เหมือนรอยข่วนเหรอคะ
ๆ คล้ายๆแบบนั้นครับ พวกงูเหลือม งูหลาม งูสิง รอยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นงูมีพิษ อันนี้ลักษณะเด่นเลย คือมักจะเห็นเป็นรอยเขี้ยวสองจุดชัดๆ
สองจุดเลย
ครับ หรืออาจจะจุดเดียวหรือมากกว่านั้นก็ได้ ถ้างูกัดซ้ำๆ แผลอาจจะมีเลือดซึมออกมา บวมแดงคล้ำขึ้น ปวดมากๆ หรือบางทีก็พองเป็นตุ่มน้ำใสๆเลย
โห
พวกงูเห่า จงอาง แมวเซากระปะ เขียวหางไหมร่องรอยจะประมาณนี้ครับ
แสดงว่าการสังเกตรอยเขี้ยวนี่เป็นจุดแรกที่สำคัญเลย
ใช่เลยครับ
แล้วพิษของงูแต่ละกลุ่มนี่เอ่ออาการที่แสดงออกมาจะต่างกันไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลักๆเลยเขาแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มแรกคือพิษต่อระบบประสาท
ระบบประสาท
ครับ พวกนี้มาจากงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูทับสมิงคลา พิษพวกนี้คือมันอันตรายตรงที่ไปโจมตีระบบประสาทโดยตรงทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เริ่มจากหนังตาตกเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา กลืนลำบาก พูดไม่ชัด
อืม
ที่น่าห่วงที่สุดคือถ้ามันไปกระทบกล้ามเนื้อที่ใช้หายใจ ก็อาจทำให้หยุดหายใจได้เลยครับ
น่ากลัวมากค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการปฐมพยาบาลที่เน้นให้เคลื่อนไหวน้อยที่สุดเนี่ยสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ลดปวดนะ แต่มันช่วยชะลอพิษไม่ให้แล่นไปถึงศูนย์ควบคุมการหายใจเร็วเกินไป กลุ่มคือพิษต่อระบบโลหิตครับ อันนี้จะมาจากผู้งูแมวเซา งูกระปะ งูเขียวหางไหม
งูเขียวหางไหม้นี่เจอบ่อยนะคะ ตามบ้านตามสวน
ใช่ครับ พบบ่อยมาก พิษกลุ่มนี้จะทำให้เลือดออกง่ายผิดปกติ อาจจะมีเลือดออกตามไรฟัน เลือดกำเดาไหล ปัสสาวะอุจจาระมีเลือดปน
ค่ะ
บริเวณแผลก็จะบวมมาก มีจ้ำเลือดหรือเป็นห้อเลือดเลย อย่างงูเขียวหางไหม้ที่ว่าเจอบ่อยๆ แผลจะบวมเร็วมาก งูกระปะนี่แผลอาจจะถึงขั้นเนื้อตายรอบๆได้ ส่วนงูแมวเซา นอกจากเลือดออกแล้วที่น่ากลัวคืออาจทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ด้วยครับ
โห มีเรื่องไตวายด้วย
ครับ แล้วก็ไม่ว่าจะโดนพิษกลุ่มไหน ก็อาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยได้นะครับ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน หายใจลำบาก หรือมีอาการชาตามร่างกาย แขนขาชา หน้าชา
ฟังดูน่ากลัวทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วเราจะป้องกันตัวเองเบื้องต้นยังไงได้บ้างคะ เพื่อลดความเสี่ยงให้น้อยลง
ใช้สองทาง แล้วก็ใส่รองเท้าที่มันหุ้มข้อหน่อย หรือบูทไปเลยก็จะดีครับ
อืมอืมค่ะ แล้วถ้าเกิดแบบว่าโชคไม่ดีจริง ๆ โดนกัดเข้าจนได้ ตอนนั้นคงสติแตกแน่ ๆ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำคืออะไรคะ
สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องตั้งสติให้ได้ก่อน แล้วรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ทันทีเลยครับ
หนึ่งหกหกเก้า นะคะ
ครับผม ระหว่างรอหรือระหว่างเดินทางก็พยายามสงบสติอารมณ์ ลดความกังวลลง ถอดเครื่องประดับที่อาจจะรัดได้ออกก่อน เช่น แหวน กำไล เพราะเดี๋ยวแขนขาอาจจะบวมขึ้นค่ะ ถ้ามีน้ำสะอาดกับสบู่ก็ล้างแผลเบาๆได้ จากนั้นใช้ผ้าสะอาด หรือถ้าให้ดีคือผ้ายืด elastic bandage พันจากปลายอวัยวะที่ถูกกัด เช่น จากข้อมือหรือข้อเท้า พันขึ้นมาเหนือแผล พันพอดีๆนะครับ ไม่ต้องแน่นจนเกินไป แล้วก็ควรเหลือปลายนิ้วมือหรือนิ้วเท้าไว้นิดนึง เพื่อสังเกตสีการไหลเวียนเลือดด้วย
อ๋อ ต้องเหลือไว้ดูด้วย
ครับ แล้วก็ทำการดามส่วนนั้นด้วยวัสดุแข็งๆ เช่นไม้หรือกระดาษแข็งม้วนๆ ก็ได้ เพื่อให้เคลื่อนไหวน้อยที่สุด แล้วจัดท่าให้ส่วนที่ถูกกัดอยู่นิ่งๆ ให้อยู่ในระดับต่ำกว่าหรือระดับเดียวกับหัวใจ
ค่ะ
แล้วย้ำเลยนะครับ ห้ามเดินเองเด็ดขาด ยิ่งเคลื่อนไหว พิษยิ่งกระจายเร็ว
ห้ามเดินเองเด็ดขาด
ครับ ถ้าพอจำลักษณะงูได้ หรือถ่ายรูปไว้ได้ หรือถ้าปลอดภัยพอจะนำซากงูไปด้วยได้ ก็จะช่วยคุณหมอวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นแม่นยำขึ้นครับ
ค่ะ พอฟังเรื่องห้ามเดินแล้วแสดงว่าความเชื่อเก่าๆที่เราเคยได้ยินมาบางทีก็อาจจะไม่ถูกต้อง มีข้อห้ามอะไรอีกไหมคะที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย
มีหลายอย่างเลยครับที่ยังเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ คือการขันชะเนาะเหนือแผลทั้งส่วนปลาย จนอาจทำให้เนื้อตาย ต้องตัดอวัยวะทิ้งได้เลย อันตรายมาก
โห ไม่น่าเชื่อ
ครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หรือพวกเครื่องดื่มกาเฟอีน ห้ามเอาสมุนไพร ยาสีฟัน หรืออะไรแปลกๆ ไปพอก ทาอุดแผลเด็ดขาด เพราะเสี่ยงติดเชื้อ แล้วก็ทำให้หมอดูแผลยากด้วยครับ
ค่ะ
ห้ามใช้ปากดูดพิษออกจากแผล อันนี้เสี่ยงติดเชื้อทั้งคนเจ็บทั้งคนช่วยเลย ห้ามกรีดแผล บีบนวด หรือเอาไฟไปจี้แผล อันนี้ก็ทำให้เนื้อเยื่อเสียหาย ติดเชื้อง่าย เลือดออกมากขึ้น แถมพิษอาจจะกระจายเร็วขึ้นด้วย
มีแต่ห้ามทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ สุดท้ายคือห้ามกินยาแก้ปวดหรือยาอะไรเองเด็ดขาด เพราะอาจจะมีผลต่อการรักษา หรือไปบดบังอาการสำคัญที่หมอต้องประเมินครับ
ชัดเจนมากค่ะ เป็นข้อห้ามที่สำคัญจริง ๆ แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงคะ ต้องได้รับเซรุ่มทุกคนเลยไหมคะที่โดนงูพิษกัด
เออ คุณหมอจะประเมินจากอาการแล้วก็ลักษณะแผลเป็นหลักครับ คือไม่ใช่ทุกคนที่ถูกงูพิษกัดแล้วต้องได้รับเซรุ่มแก้พิษงูเสมอไปนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ บางทีงูกัดแต่ไม่ได้ปล่อยพิษออกมา หรือที่เรียกว่ากัดแห้ง dry bite นะครับ หรือบางทีอาการอาจจะไม่รุนแรงพอ คือการให้เซรุ่มเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเรื่องการแพ้ได้เหมือนกัน คุณหมอเลยต้องพิจารณาความจำเป็นอย่างรอบคอบเป็นราย ๆ ไปครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเรื่องเซรุ่มแล้วก็อาจจะมีการรักษาอื่น ๆ ตามอาการ เช่น การดูแลแผล ให้ยาปฏิชีวนะป้องกันติดเชื้อ หรือในรายที่รุนแรงมาก ๆ อาจจะต้องผ่าตัดเนื้อตาย หรือรักษาภาวะแทรกซ้อนอย่างไตวายครับ
สรุปได้ว่าถ้าโดนงูกัดเนี่ยต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นงูพิษ แล้วการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องก็คือ ตั้งสติ ลดการเคลื่อนไหวให้มากที่สุด ล้างแผลถ้าทำได้ พันผ้ายืด ดาม แล้วรีบไปโรงพยาบาล หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า ให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ
การไปถึงมือหมอเร็วนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันที่หนึ่งครับ คือเรื่องการกระจายตัวของงูพิษบางชนิด
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างเช่น งูทับสมิงคลา ที่บอกว่าพบมากทางอีสานกับตะวันออก หรืองูแมวเซาที่ชุกชุมในภาคกลาง ภาคตะวันออก มันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเอ่อถ้าเรารู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย การที่เราจะให้ความรู้หรือรณรงค์ป้องกันแบบเจาะจงพื้นที่ไปเลย โดยเน้นชนิดงูที่พบบ่อยในท้องถิ่นนั้นๆ มันอาจจะช่วยให้ชุมชนเตรียมพร้อม แล้วก็รับมือได้ตรงจุดมากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ก็จริงนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าลองเอาไปคิดต่อยอดดูเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำได้จริงไหม แล้วจะช่วยได้มากแค่ไหน
ครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ